วันนี้จะพามาดูชีวิตสัตว์โลกนะคะ แท้แล้ว เป็นน้องหนอน หนอนแก้ว เมื่อวานมีตัวนี้อยู่หนึ่งตัว วันนี้นางพาเพื่อนมาด้วย ทาดา ตัวที่สอง ทาดา ตัวที่สาม อบอ้วนเชียว และ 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 ตัวนี้ ติ๊ง ตัวเล็กกระปุกกระปิก